สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่วง Camp It Yourself กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกาแฟนะครับสำหรับผมแล้วนะครับ การไปเดินป่าไป camping กับกาแฟเนี่ยมันเป็นของที่คู่กันมาโดยตลอดครับ ดังนั้นสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่มาเป็นระยะเวลาประมาณเกินครึ่งปีแล้ว แล้วผมรู้สึกโอเคกับมันมากๆ ก็เลยจะมาแชร์กับเพื่อนๆกันนะครับ ว่าอุปกรณ์ตัวนี้มันคืออะไรมันมีดียังไงนะครับ โอเค งั้นมาเริ่มกันดีกว่าครับ ก็สำหรับเวลาเราไปเดินป่า camping เนี่ย อุปกรณ์ที่เราจะเห็นกันบ่อยๆ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ drip นะครับ หรือการชงด้วย moka pot หรือว่าบางที AeroPress ก็มีให้เห็นบ้างนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ที่ผมจะพูดถึงก็คือเจ้าตัวนี้ครับ เจ้า อุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Staresso นะครับ Staresso SP สองร้อย ครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับทำ ESPRESSO ขนาดพกพานะครับ ที่ใช้แรงดันน้ำอัดผ่านตัวชั้นกาแฟ แล้วก็ออกมาเป็น ESPRESSO ช็อตนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบหลักๆของมันก่อนนะครับ ก็ส่วนประกอบแรกนะครับ ก็คือจะมีตัวปั๊มนะครับ ลักษณะของมันก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ ก็มีหน้าที่ไว้สำหรับ ปั๊มเพื่ออัดอากาศเข้าไปนะครับ มีตัว chamber นะครับ เอาเป็นที่ไว้สำหรับใส่น้ำนะครับ แล้วก็ มี ตัวตุกระบอกนะครับ กระบอกตวงตัวนี้ก็มีไว้สำหรับใส่เม็ดกาแฟครับ และส่วนท้ายตรงนี้ก็จะมีเป็น pressure valve ครับ เป็น pressure valve ที่เมื่อ เวลาเราอัดปั๊มพัน อากาศเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จะมีทำหน้าที่ว่าเมื่อแรงดันถึงมันก็จะพ่นน้ำกาแฟออกมานะครับ แล้วก็ส่วนล่างสุดก็คือเป็นส่วนที่เป็นไว้สำหรับแก้วช็อตเป็นแก้วตวงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ก็สำหรับการตวงกาแฟนะครับ ก็ใช้กาแฟอยู่ที่ สิบ กรัมนะครับ จากนั้นก็บดนะครับ อันนี้ผมใช้ ที่บด Timemore ซี ทู นะครับ ก็ใช้อยู่ที่ ประมาณ สิบ คลิกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเม็ดกาแฟครับ โอเค ฟรีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เอามาใส่กาแฟกัน นี้เป็น dosing นะครับ ไม่ได้มีมาในชุดนะครับ ซื้อเพิ่มขึ้นมา เวลากรอกกาแฟก็ได้ง่ายครับ มันจะพอดีกันพอดีครับเนี่ยปกติผมก็จะใส่นี้เลย แล้วก็พลิกคว่ำครับ แล้วก็ตบ กาแฟก็จะอยู่ในบาสเกตทั้งหมดนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ ตบๆมันหน่อย ครับ จากนั้นก็แทมครับ แทมนี้ก็ไม่ต้องแรงมากนะครับเอาแค่พอตึงๆมือครับ ไม่ต้องออกแรงเต็มที่ กดปรับให้มันเสมอกันนะครับ น้ำเวลาผ่านกาแฟก็จะได้ทั่วถึงครับ โอเค ท่านี้เราก็ได้ ตัว บาสเกตแล้วนะครับ ที่ใส่กาแฟ จากนั้นเราก็เอาบาสเกตเนี่ย ใส่กับตัวฐานล่างนะครับ ที่มี pressure valve อยู่เนี่ยครับ แล้วก็ ปิดไป โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมแล้ว ก็ได้เวลา ต้มน้ำครับ เดี๋ยวผมจะมีเจ้าเทอร์โมมิเตอร์นะครับ เอาไว้สำหรับจับอุณหภูมิน้ำนะครับ หรือว่าถ้าเวลาไป camping เดินป่าเนี่ย มันก็อาจจะ เอาไปก็จะยุ่งยากครับ ก็รอน้ำเดือดเลยก็ได้ คิดที่ร้อยองศาก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยกันดีกว่าครับ เวลาน้ำที่ใช้ในการต้มกาแฟเนี่ย ผมก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ก็ไม่ต้องเติมเต็มก็เอาแค่พอประมาณพอใช้นะครับ แล้วก็ มาเปิดไฟกัน ก็ โอเค จุดไฟแล้วครับ ระหว่างที่ต้มน้ำนี่แล้วก็มาคุยกันถึงข้อดีข้อเสียนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ข้อดีของมันก็คือว่าเวลาไปเนี่ย มันเอาไปแค่นี้ก็ได้ครับ โดยที่ไม่ต้องเอาที่บดกาแฟไป เพราะว่าตัวมันเนี่ยไอตัวบาสเกตของมันตัวนี้ครับ มันสามารถใส่กับแคปซูลของ Nespresso ได้ แคปซูลที่ใช้สำหรับเครื่องชงกาแฟนะครับ ก็ใส่ตัวนี้แล้วก็ ใส่น้ำแล้วกดได้เลยครับ ก็จะสะดวกพกไปง่ายๆครับสำหรับเวลาคนที่อยากไปเที่ยวก็อยากกินกาแฟสดนะครับ ส่วน อุปกรณ์อื่นๆก็ไม่มีอะไรมากครับ เรามีแค่นี้แค่หม้อต้ม ซึ่งเราต้องมาใช้ทำอาหารในการไป camping อยู่แล้ว เตาแก๊ส แล้วก็มีแค่นี้ ก็เพียงพอแล้วก็แคปซูลกาแฟครับ แต่ว่าถ้าเราไป camping เราก็อาจจะมีนู่นนี่นั่นมาเพิ่มก็ได้อย่างเช่น เราเอาเม็ดกาแฟที่เราชอบไปแล้วก็ตัวบดไปครับ อุปกรณ์ชงที่มันเป็น ESPRESSO เนี่ยมันสามารถต่อยอดทำเป็นเมนูอื่นๆได้อีก ก็อย่างเช่น เอานมไปนะครับ แล้วก็ ไปทำลาเต้อาร์ตนะครับ ชงเป็นลาเต้นะครับ หรือว่าเอาน้ำส้มไปจะทำเป็น กาแฟน้ำส้ม ESPRESSO หรือว่าจะเป็นมะพร้าว ESPRESSO อะไรเงี้ยครับ มันก็โอเคครับ มันต่อยอดได้เยอะ ดังนั้นก็เลยถือว่าเป็นตัวชงกาแฟที่ผม happy กับมันมากแล้วกันใช้มาเกินครึ่งปีแล้ว แล้วก็เลยรู้สึกว่าชอบก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูครับ อ่ะโอเค น้ำเริ่มจะเดือดแล้ว ขอดูก่อนนะครับ ควันออกมาแล้ว โอเค ได้แล้วครับ ก็ปิดไฟครับ โอเค จากนั้นก็ ง่ายๆเลยครับ เวลาเราชงเราก็แค่เอาน้ำร้อนเนี่ยที่เรา ต้มเสร็จนะครับ ก็เทใส่นะครับ กาแฟสิบกรัมผมก็จะให้น้ำเนี่ยมันจะมีสเกลอยู่ด้านในนะครับ บอกอยู่ผมก็จะอยู่ที่ห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ อ่ะ จากนั้นก็ปิดฝาเอาตัวปั๊มเนี่ยปิด แล้วก็ เริ่ม ทำการสกัดกาแฟได้เลยนะครับ พอมันถึงจุดมันก็จะเริ่มตึงๆมือครับ เราก็อัดเข้าไป คือถ้า ถ้าเราบดหยาบกว่านี้ครับ มันก็จะกดง่ายครับ แต่ผมรู้สึกว่าถ้ามัน หยาบไปอ่ะ รสชาติมันก็จะไม่เข้มข้นครับ ผมก็เลย บดให้มันละเอียดขึ้นมา แล้วก็ออกแรงกันกดเยอะขึ้นหน่อยครับ เราก็กดไปนะครับ แล้วก็พอมันหมดเนี่ยมันก็จะฟรีอย่างนี้เลย ผมก็จะตัดช็อตอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ ต่อกาแฟ สิบ กรัมครับ โอเค ท่านี้เราก็จะได้ ESPRESSO ช็อตมาแล้วนะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ ESPRESSO ช็อตของเรา ที่ สามสิบมิลลิลิตร ครับ โอเค แต่เนื่องจากปกติผมไม่ค่อยได้กิน ESPRESSO ช็อตเท่าไหร่ บางทีผมก็จะเติมน้ำร้อนไปเวลาถ้าไปเดินป่าครับ แต่อันนี้อยู่บ้านก็สามารถทำเมนูง่ายๆ อย่างเช่นพวกลาเต้เย็นอะไรเงี้ยครับ ผมก็หาน้ำแข็งแล้วก็นมมา ก็ใส่ ESPRESSO ช็อตไปก็อร่อยแล้วครับ อยู่บ้านก็หกๆเลอะๆเทอะๆก็ไม่เป็นไรครับ ก็แป๊บเดียวก็เสร็จครับ ล้างเอา โอเคใส่นมไปครับ โอเค แล้วก็ จากนั้นก็เติม ESPRESSO ช็อตของเราไปก็เป็นอัน จบสิ้น ได้กินลาเต้เย็นอร่อยๆแล้ว เป็นไงครับ ก็โอเคไหมครับกับการกินกาแฟกับการเดินป่า อร่อยฮะ โอเค ก็เดี๋ยวไว้สำหรับเทปหน้าเราจะมีอุปกรณ์อะไรมานำเสนอกันอีก ก็เดี๋ยว ไว้พบกันครับ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ จากประสบการณ์ที่ใช้มานะครับ เวลาไปเดินป่าเนี่ย หนึ่งก็คือมันเป็นแก้วครับ ปกติผมก็ไม่ค่อยอยากจะเอาแก้วไปเพราะกลัวเวลาเราแบกของในเป้นู่นนี่นั่นนะมันจะแตกนะครับ ผมก็เลยจะใช้เป็นเอาไปแค่เจ้าตัวนี้ครับ แล้วก็เอาพาเลทไป พาเลทของ ตัวกาแฟดริปนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู เนี่ยครับ ปกติกาแฟดริปเราจะมีไอ้ พาเลทไม้อย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ ผมก็เอาแค่พาเลทเนี่ยไปครับ แล้วก็ เอามาใส่นี่เลยปั๊บ มันจะพอดีกันครับ แล้วก็ใช้แก้วอะไรก็ได้ เวลาไปเดินป่าเราจะต้องมีแก้วกินน้ำส่วนตัวนะครับ ผมก็เอาไว้แค่อย่างนี้ครับ แล้วก็ ไปกดครับ เราก็จะได้ ESPRESSO ช็อตในแบบที่ไม่ต้องพกแก้วไปนะครับ หรือว่าบางทีถ้าผมขี้เกียจ เอาตัวพาเลทไม้ไป ผมใช้เจ้าตัวนี้ก็ได้ครับ เป็นแก้ว ของคูปิก้านะครับ ผมไปลองมาแล้ว มันพอดีกันครับ แต่ว่าเวลากดอ่ะก็ต้องจับมันมั่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็กด อย่างเงี้ยครับ เราก็จะได้ กาแฟช็อตอยู่ในแก้วช็อตพอดีเลยสำหรับคนที่ชอบกิน ESPRESSO นะครับ ก็ เงี้ย จบในตัวเดียวครับ น้ำหนักก็เบาลงด้วยเพราะไม่ต้องเอาตัวแก้วตัวถาดไปนะครับ ก็จะมีแค่เจ้าตัวนี้ ซึ่งน้ำหนักมันก็จะอยู่ที่ ประมาณแบบนึงครับ เดี๋ยวชั่งให้ สามร้อย กรัมเท่านั้นเองนะครับในการพกพาโอเค อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่อยากใช้ Staresso ไปในการแคมปิ้งเดินป่านะครับผมโอเค ไปพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ